สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ผีพร้อมเบิ้ลค่าแรงให้อัมราบัตสองเท่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะเบิ้ลค่าแรงให้อัมราบัตเพิ่มเป็นสองเท่า แต่ฟิออเรนติน่าก็ต้องการค่าตัวของเขาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านยูโร ขณะที่มีสโมสรอื่นๆสนใจด้วยเช่นกัน คาดกันว่าอัมราบัตจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เนื่องจากเขาเคยเกือบจะได้ไปอยู่กับบาร์เซโลนาตั้งแต่เดือนมกราคมที่แล้วแต่ยักษ์ใหญ่กาตาลันไม่สามารถให้ค่าตัวตามที่ฟิออเรียกร้องได้ ล่าสุดแอตเลติโกมาดริด เอซีมิลานก็แสดงความสนใจในตัวอัมราบัตอย่างมาก โดยมีการแข่งขันจากทีมในซาอุดิด้วย อย่างไรก็ตามไรสปอร์ตได้อ้างว่าผีแดงได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอัมราบัตได้แล้วโดยเสนอค่าเหนื่อยให้เป็นสองเท่าจากปัจจุบัน ดาวเตะที่จะอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีในเดือนหน้ามีสัญญากับฟิออเรนติน่าถึงปี สองพันยี่สิบสี่แต่ก็ยังมีออปชั่นที่สามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปี บาเยิร์นมิวนิกเองก็ให้ความสนใจในตัวอัมราบัตเช่นเดียวกันนะครับ ของมันต้องมีนะครับ